มีอีกเรื่องหนึ่ง ไม่กี่วันที่แล้วเนี่ย พ่อไปที่บ้านซันมา แม่ได้บอกซันไหม
ไม่ได้บอกครับ
พ่อไปบอกแม่ว่า พ่ออยากช่วยแม่รักษาโรคหัวใจ คือการที่เราจะรออวัยวะที่ถูกบริจาคมาโดยเฉพาะหัวใจเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากมากนะ เพราะไม่รู้ว่ามันจะได้มาเมื่อไหร่ ซึ่งมันเสี่ยงมากๆระหว่างที่รอเนี่ย ถ้าแม่ยอมใส่หัวใจเทียมไป มันจะปลอดภัยมากกว่านี้มากเลย แล้วถ้าได้ย้ายแม่ไปรักษาโรงพยาบาลเอกชน เขาจะดูแลรักษาแม่อย่างดีที่สุด
แล้วยังไงครับ
แม่ซันปฏิเสธ ซันกลับไปพูดกับแม่ได้ไหม ว่าให้ยอมรับการรักษาที่พ่ออยากจะช่วย
ผมเคารพการตัดสินใจของแม่ครับ
ซันไม่ห่วงแม่หรอ
จะห่วงหรือไม่ห่วงผมก็ตายแทนแม่ได้อะ แล้วคุณน่ะ ยี่สิบปีนี้ไปไหนมา ทำไมเพิ่งจะห่วงเอาตอนนี้ หรือเพราะว่าพอมีข่าวออกมา ก็เลยอยากรีบทำความดี กลัวเสียภาพลักษณ์ กลัวคนอื่นตั้งคำถามเหรอครับ ว่าคนที่ไม่รักครอบครัวเนี่ย จะรักโลกได้ยังไง
แล้วซันรู้ไหม